มา อันนี้เป็น trick EP 2แล้วกัน พอดีรอบนี้ผม รีมาก็ได้ค่อนข้างโอเค ของสัปดาห์นี้เนาะ รีมาได้ค่อนข้างอันนี้พอดีเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วมั้ง มีคนมาถามผมว่า เอ้ย ไอหน้าเนี้ยมันเข้ายังไงใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าเริ่มต้นนะ เริ่มต้นเลยแบบไม่มีอะไรเลย เข้ามาเกมปุ๊บก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ กดเข้าตรงนี้ครับผม เสร็จให้ดูด้านบนนะ ดูคำว่าคาราวานขนมหวานนะ คือมันจะมีเงี้ย ใช่ไหม ส่วนอันเนี้ยคือใครเล่นไว้ไหมแล้วยังไม่ได้ไปรับของ อย่าลืมไปรับของกันนะครับผม บางทีแบบมีแจกแคนดี้ มีแจกนู่นแจกนี่อะไรเงี้ย เอาแบบเอา ไหนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแผนที่แป๊บนึงนะ อย่างบทหนึ่งเนี้ย อย่างบทหนึ่งใช่ไหมตรงเนี้ย ถ้ามีแคนดี้เหลือเรามาแลก พวกลูกหวาดพวกอะไรได้อะไรเงี้ย แล้วก็มี map ที่3มั้ง ใช่ map 3 map 3หลอกซะแล้ว เขาไม่ให้เราแลกแล้ววะ หรือเราเล่นไม่ถึงวะ อ๋อ เราเล่นไม่ถึง อันนี้ผมเล่นไม่ถึงเองแหละ หรือเปล่าวะ หรือถึงวะ ผมไม่แน่ใจวะ น่าจะเล่นไม่ถึง อ๋อ ล็อกไปแล้ว อันนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ คือได้แค่ อันแรกเนาะ อันแรกได้อยู่ เนี่ย อันแรกถ้ามีก็มาแลกครับ เดี๋ยวผมหมดละ แล้วก็ map 2 map 2โอ้โห ไม่ใช่ดีหลักไง ไม่เป็นไร ช่างมัน เนี่ย map 2จริงๆก็ถ้าปั๊ม ถ้าอันเนี้ยยังใช้ได้นะ แล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็มาส่งให้ดีอื่น ให้ดีอื่นอย่างเงี้ย น่าจะได้อยู่ แต่ผมว่าไม่น่าได้ละ มันน่าจะล็อกละ โอเค ช่างมัน ไอ้พวกนี้ใครอยากซื้อ อ่ะ อันเนี้ยถ้าแบบใครอยากเอาไปสุ่มเล่นๆก็ซื้อได้นะ ถ้ายังมีเหรียญลดราคาอยู่ แต่ของผมแม่งหมดแล้ว โอเค มาดูอย่างงี้ พอดีเมื่อกี้ ผมเพิ่งแลกนี้ไปเลยใช่ไหม แล้วผมได้ตัวนี้มา เป็นไอเนี้ย3อัน แล้วทีเนี้ย ผมก็เลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราจะแลกไข่เพิ่มดีไหม เราเสียไอ้ตัวหนวดอันนึง เสียเนื้อ2อัน แต่ได้ไข่3อัน เอ้ย คนอื่นก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย เราเอาไปทำไม แต่ พอดีผมมีไอ้นี่เยอะเว้ย ผมมีไอ้เนี่ย ไอศครีมสแกลเลตเนี่ยเยอะ ไอ้เหลืองๆเนี่ยเยอะ เรามีไอติมเยอะไหม แล้วถ้าเราแลกไปเอาไข่ปุ๊บ แล้วเราแลกอันนี้ฟรีได้3ครั้ง เราจะมีหนวดเยอะจริง แต่ว่า เราจะได้ ไอ้นี่ฟรีมา2อัน ได้แคนดี้ มา2อันฟรีๆ ประมาณเนี้ย คือตอนนี้ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองจำเป็นจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะ หาอาคาน่าหรืออะไรแบบนั้นอะผมไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น แต่ว่าผมแค่คิดว่าเพิ่มจำนวนพวกนี้ให้ได้มากที่สุด แล้วเราก็ไปแลกไอ้พวกนี้อีกทีนึง แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆได้ ถ้าก่อนอันเนี้ยผมแลก ปึ้งไปเลยใช่ไหม ในคลิปแรกอะถ้าผมแลกไปเลย ผมก็ไม่สามารถมาเพิ่มพวกนี้ได้ อะไรแบบเนี้ย ก็ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเพิ่ม จำนวนกัน จึง ประมาณนี้ แล้วก็แลกอันนี้2ครั้ง เห็นไหม แคนดี้ผมมาละ จริงๆแลกอันเดียวก็พอนะ เพราะว่ามันเยอะละ จะได้เก็บพวกนี้ด้วย ทีนี้ก็เหลือ หาเนื้อ หาตัวเนื้อ กับ ตัวปลา เยลลี่ปลา อ่าฮะ จริงๆ อันนี้แลกได้อีก2อัน เราก็จะได้เพิ่มอีก2อัน แต่ว่าผมมองว่า ไม่ได้จำเป็นเนาะ แลกอีกอันก็ได้ เหลือไข่อันนึง ไข่อันนึง แล้วก็ได้อันนี้เพิ่มมา ทานเหลือ2อัน โอเค ประมาณนี้ ผมเพิ่มไว้ประมาณนี้แล้วกัน จากสัปดาห์ก่อนและสัปดาห์นี้ ที่แรกมีเท่าไหร่เอง 6 อันปะ 5 หรือ 6 อันเองอะ เนี่ยดูเพิ่มมาเต็มเลย เนี่ยผมสามารถเพิ่มได้อีก แต่ว่าผมแค่จะเก็บไว้ จริงๆแลกอีกอันก็คุ้มนะ แต่เก็บไว้ดีกว่า เพราะว่าไข่มันใช้ ทุกอันเลย จริงๆเมื่อกี้ไม่ควรแลกจนหมดนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เก็บไว้ พอดีเดี๋ยวรอสัปดาห์หน้า เก็บไว้มานี้ รอสัปดาห์หน้าว่า มีอะไรให้แลกบ้าง โอเค ประมาณนี้ ไปละ